นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สืบเนื่องจากที่ หมอจ๋านะคะที่หมอจ๋าถามเรื่องคนไข้ หมอได้อยู่กับคนไข้ใกล้ตายเนี่ยปรากฏว่าคนไข้ใกล้ตายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่รู้ทิศทางเลยไม่รู้ทิศทางเลยว่าตัวเองจะไปซ้ายขวายังไงแล้วก็ ตายด้วยความ ทุกข์ ทรมานเพราะว่ายังไม่อยากตาย ก็เลยเป็นที่มาของการพูดคุยในวันนี้ว่า ในเรื่องความตาย มันมากับการเกิด มันมากับการเกิดลูกถ้าไม่อยากตายก็ต้องไม่เกิด ก็ต้องไม่เกิดนะคะทันทีที่ลูกเกิด บอกชาตะใช่ไหมชาตะ ชาตะอะไร ชาตะนี่อะไรวันที่เท่าไหร่ชาตะของเราวันที่เท่าไหร่13นะคะ13สมมุติว่า13มกรานะคะนี่คือชาตะของเราแต่บรรทัดถัดมาก็คือมรณะ มรณะนะคะยังไม่มีใครที่ผ่านมายังไม่มีใครที่มีชาตะคือมีการเกิดแล้วยังไม่ตาย เมื่อมีชาตะก็ต้องมีมรณะ เหมือนกับว่าทุกคนรู้นะ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่มีการเตรียมตัวไม่มีการเตรียมตัวเลย ความตายหลวงแม่มองความตายว่า เป็นการเดินทางแต่เป็นการเดินทางจากภพนี้ไปสู่ภพหน้า เวลาที่เราเดินทางเนี่ย สมมติว่าลูกจะไป ไหนไปอินโดนีเซียจะไปอินโดนีเซีย อย่างหนึ่งที่ลูกต้องทำก็คือ ลูกต้องหาข้อมูล สองลูกต้องมีตังค์เพราะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะสิ่งที่ลูกทำก็คือหนึ่งลูกต้องมีหนังสือเดินทางจากประเทศไทยอนุญาตเพราะเราเป็นคนไทยหนังสือเดินทางอนุญาตให้ออกนอกประเทศ แต่ลูกก็ต้องมีวีซ่าซึ่งเป็นใบอนุญาตเข้าประเทศนั้นๆนี่ต้องเตรียมล่วงหน้านะไม่ใช่ว่าพออยากจะไปก็ขึ้นเรือบินไปเลยไม่มีใครอนุญาตให้ไปเพราะว่าก็จะตรวจสอบเอกสารนี้เอกสารว่าลูกเป็นประชาชนประเทศอะไรได้รับอนุญาตจาก ประเทศของตัวเองหรือยังใบอนุญาตให้เดินทางน่ะก็คือพาสปอร์ตต้องมีพาสปอร์ตและในพาสปอร์ตนั้น เขาจะประทับตราว่าอนุญาตให้เข้าประเทศนั้น บางทีเขาก็มี landed immigrant เนี่ย landed อะไรวีซ่าใช่ไหมคะก็คือวีซ่าเมื่อไปทำ เมื่อกำลังจะเข้าประเทศนั้น มีเงินสำหรับจะซื้อตั๋ว และเมื่อไปอยู่ที่นั่นลูกต้องรู้ว่าลูกจะไปอยู่ที่ไหนใครจะมารับลูกถ้าไม่มีคนมารับลูกลูกจะไปทิศทางไหนต้องหาข้อมูลพร้อมต้องซื้อตั๋วต้องมีเงิน อย่างเงี้ยรู้จักเตรียม ทั้งที่ไปอินโดนีเซียนะไปแค่อาทิตย์เดียวนะ แต่ความตายคือการเดินทางจากภพหนึ่งไปสู่ภพหนึ่งไม่เตรียมอะไรเลย ดูสิความประมาทของคนจะขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องกลับมาพูดถึงเรื่องความสำคัญในการที่เราจะต้องเตรียมตัวเราที่จะข้ามไปสู่อีกภพหนึ่ง เตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงนะคะที่จะข้ามจากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่ง หลวงแม่เคยเล่าเรื่องวัวขาววัวดำแล้วนะคะแต่เล่าซ้ำก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีลูกหลายคนยังไม่ได้ฟังเรื่องวัวขาววัวดำหรือจะเป็น แกะขาวแกะดำก็ได้นะคะวัวขาววัวดำเนี่ยเป็นเรื่องการเปรียบเทียบเล่าถึงสภาวะจิตของลูกขณะที่จะ ออกจากร่างจากภพนี้ไปสู่ภพใหม่ มีทุ่งนาทุ่งกว้างใหญ่นะคะแล้วก็ล้อมคอกเอาไว้ข้างในนั้นเป็น แกะ วัว สมมติว่าเป็นวัวนะคะมีทั้งวัวขาววัวดำมีประตูเปิดออกบานเดียวประตูนี้จะเปิดออกนะไม่มีคนเข้ามีแต่จะเปิดออกนะคะและเมื่อประตูถูกเปิดออก แสดงว่าเปิดเองได้ไหมวัวมันเปิดเองได้ไหมวัวเปิดเองไม่ได้มันถูกเปิดออกวัวจะหลุดไปได้ครั้งละตัว วัวก็มาแออัดกันอยู่ตรงประตูเนี่ยนะคะ บังเอิญว่าเป็นวัวดำหลุดออกไป สู่อบายภูมิ นึกภาพตามนะจิตของเราอะค่ะจิตของเราที่มีทั้งกุศลและอกุศลถ้าหากว่าเป็นจิตส่วนที่เป็นอกุศลหลุดไปคือเปรียบเทียบกับวัวดำนะคะลงสู่อบายภูมิทันทีแต่ถ้าเป็นวัวขาวหลุดออกไปก็ไปสู่สุคติภพนะคะไปสู่สุคติภพ ทำอย่างไรที่เราจะให้แน่ใจว่าให้เป็นวัวขาวเสมอที่จะออก เพราะประตูถูกเปิดออกในเวลาที่ไม่ได้กำหนดเราไม่ได้เป็นคนกำหนดเองที่ประตูจะถูกเปิดออกนะคะ เราจึงจะต้องเพียรพยายามสร้างวัวขาวให้มากที่สุด เพราะเมื่อถึงจังหวะเวลาที่เราจะต้องเดินทางเราก็จะมั่นใจว่าจะเป็นวัวขาวที่พรวดหลุดออกไปนะคะเพื่อนำเราไปสู่สุคติภพ กลับมาสู่ตัวเราเองนะคะทำอย่างไรที่จะให้จิตของเราเนี่ยเกาะเกี่ยวอยู่ในกุศลเสมอ เราจะไปทำตอนที่เราจะตายได้ไหม ไม่แน่ไม่ชัวร์เพราะว่าตอนที่จะตายอาจจะไม่มีสติ หรือว่าอาจจะถูกรถชนเปรี้ยงแล้วไปเลย ขึ้นอยู่กับจังหวะนั้นว่าจังหวะนั้นจิตของเราเป็นวัวขาวหรือวัวดำขึ้นอยู่กับจังหวะที่ ออกจากร่างไปนั่นนะคะว่าจิตของเรานั้นมันไปเกาะเกี่ยวอยู่กับกุศลหรืออกุศล ถ้าลูกไม่ได้มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมมาเลยไม่ทำใจให้เป็นกุศลเสมอให้เป็นปกติของเราณเวลานั้น จะแน่ใจได้อย่างไรว่าจะเป็นวัวขาวที่หลุดออกไป ใช่ไม่ใช่คิดตามทันไหมคิดตามทันไหมนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องวัวดำวัวขาวเนี่ยนะคะมันเป็น a reminder ดูสิเป็นเครื่องเตือนสติเรานะคะเป็นเครื่องเตือนสติเราว่าเราอย่าประมาทนะเพราะเมื่อจังหวะนั้นมา เรารู้ไหมว่าจังหวะนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เนี่ยข้อสำคัญคือเราไม่รู้หรอกเราไม่รู้เลยว่าจังหวะนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราจึงต้องเตรียมวัวขาวให้พร้อมเสมอ เตรียมไว้ให้เยอะๆวัวดำมันมีอยู่นะเพราะเรายังไม่ได้ขจัดมันออกไปใช่ไหมคะแต่ทำอย่างไรที่จะแออัดให้มันมีวัวขาวไปออยู่ตรงประตูนั้นน่ะ ใช่ไม่ใช่นะคะลูกจึงต้องเริ่มสร้างวัวขาวตั้งแต่บัดนี้ ทุกขณะจิตเลยนะคะมาบวช9วันก็ไม่ได้แน่ใจหรอกว่าตอนที่บวช9วันนะลูกสร้างวัวดำเท่าไหร่ ลูกสร้างวัวขาวเท่าไหร่นะคะใช่ไหม ตรวจสอบตัวเองดูนะหลายอย่างก็เป็นวัวดำนะที่ลูกสร้าง นะคะแต่ละคนรู้เองว่าเราสร้างวัวดำอย่างไรเนาะด้วยจิตที่เป็นอกุศลนะคะทำให้มันเกิดวัวดำเยอะแยะ ในขณะเดียวกันเราจะเป็นคนกำกับการสร้างจำนวนวัวดำวัวขาวใช่ไหม ใช่ไม่ใช่เราเป็นคนสร้างวัวดำวัวขาวเพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนสร้างวัวขาวให้มากที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อวาระนั้นมาถึงให้เป็นวัวขาวที่พรวออกไป ได้ไม่ได้ลูกได้ไหมนี่คือการเตรียมตัวนี่คือการเตรียมตัวเสร็จแล้วหลวงแม่ก็บอกลูกว่าการปฏิบัตินะมันไม่ใช่แค่นั่งลูกนั่งหลับตาเท่านั้นถึงจะถือว่าเป็นการปฏิบัติ การปฏิบัติหมายถึงปฏิแปลว่าย้อนมองเข้ามาที่ตัวเราเองมองว่าอากัปกิริยาของจิตเป็นอย่างไรมองจิตมองไม่เห็นมองไม่เป็น มองจิตนี่มองยากนะเหมือนกับมองกระบอกไฟฉายกระบอกไฟฉายลูกกระบอกไฟฉายซึ่งส่องแสงสว่างมานะมันเห็นตัวมันเองไหมมันไม่เห็นนะมันส่องไฟไปอย่างเงี้ยลูกแล้วมันก็แสงไฟเนี่ยมันก็ไปจับต้อง ที่กล้องที่ลูกเบอร์1ลูกเบอร์2ลูกเบอร์3แต่มันไม่ได้จับที่ตัวเองนะ จิต การเห็นจิตการเห็นกระบอกไฟฉายจึงเป็นสิ่งที่ยากนะคะลูกตามลำแสงไปตามลำแสงไปว่าลำแสงนี้เป็นตกต้องอะไร ไปตกต้องกล้องเราก็เห็นกล้องนะคะจึงต้องดูที่อาการของจิตที่มันแสดงออก ดูจิตเองยากนะคะดูจิตเองยากแต่เราจะดูอาการของจิตที่แสดงออกง่าย หงุดหงิด คุณแม่พูดยาวจังเลยหิวข้าวละ หงุดหงิดนะคะหงุดหงิดนี่คือปฏิฆะนี่คืออาการของจิตที่เป็นกุศลหรือไม่เป็นกุศลไม่เป็นกุศล ไม่เป็นกุศลนะคะทำอย่างไรที่เราจะประคองจิตของเราให้เป็นกุศลอยู่เสมอเสมอ The question that came during this large group of Samaneris, one last question that I had not yet answered, and I told them that I will be answering them now, is how are we? This question came from a doctor. She has seen many people, has seen many deaths, and these people at the time when they are dying, they suffer a lot. And they don't realize that death is approaching. They still cling on to life. The more they cling on to life, the more suffering they have to face. So she asked, I don't think she's here now, but she asked, how are we to attend to this kind of mental state? So I just told a very, very interesting story about white cows and black cows. White cows and black cows are in this large field and they are fenced off. They cannot go out. There is only one door, one gate that is open. It is open from outside. And it depends whether it is white cow or black cow that will get out. This allows only one cow at a time. If it is black cow that gets out, it takes you down, down to hell. If it is white cow that gets out, it takes you to heaven. It takes you to a better realm, so to say. So how are we to make sure that at the time of passing away from this existence to the next, how are we to be sure that we are going to a better realm? Unless and until we practice from now, so that our mind is always filled with wholesome thought, act, speech. If our mind is always filled with these three, wholesome thought, wholesome speech, and wholesome action. That is, you are preparing the white cows. You are adding more number to the white cows so that when time comes and the gate is open, it is always the white cow that gets out. So this is the preparation. Preparation from this existence to pass on to the next one. So this is what I have been telling them in Thai language. เพราะฉะนั้นการที่ลูกมาบวช 9 วันก็เป็นวิธีที่ลูกมาช่วยกันสร้างบัวขาว ส่วนว่าสร้างเพิ่มจำนวนบัวขาวเพื่อว่าบัวขาวจะได้แออัดอยู่ที่ประตูนะคะเมื่อประตูถูกเปิดออกพลั่ว บัวขาวหลุดออกไป นะคะจึงต้องเตรียมตัวตั้งแต่บัดนี้เพราะว่าในความตายนั้น DEATH death definite ความตายต้องมาแน่นอน E equality ความตายเป็นความงดงามที่ทำให้เรามีความทัดเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นยาจกตายเหมือนกัน A is afraid A is afraid กลัว กลัวเพราะว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะไปอย่างไร T time the time factor nobody knows the time factor เวลาค่ะเวลาที่จะตายไม่รู้ไม่มีใครรู้จริงๆว่าเมื่อไหร่เราจะตายแต่รู้ว่าตายแน่ๆแน่ๆคือดีตัวแรกนะคะ H how are we going to die again nobody knows เราจะตายอย่างไรนี่เราก็ไม่รู้อีกนะ เราไม่รู้อีกนะคะเพราะฉะนั้นความตายจึงเป็นสิ่งที่ท้าทายกับชีวิตเราอาจจะอยู่ณนาทีนี้แต่ตลอดเวลาเป็นการเตรียมตัวเพื่อที่เราจะเผชิญหน้ากับความตายอย่างมีศักดิ์ศรี จะทำอย่างนั้นได้ลูกต้องมีวัวขาวเยอะๆลูกต้องมีวัวขาวเยอะๆนะคะนี่เป็นการเตรียมตัวตายตั้งแต่บัดนี้เราต้องเตรียมตั้งแต่บัดนี้ยืนยันนะคะว่าต้องเตรียมตั้งแต่บัดนี้ทำไมจึงต้องเตรียมตั้งแต่บัดนี้เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเมื่อไหร่เราจะไปนะคะเราจึงทำให้มันเป็นนิสัยของเราที่จิตของเราจะเกาะเกี่ยวอยู่กับกุศลเสมอๆรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเณรก็พร้อมที่จะไปกับหลวงแม่กายพันธนางเรียบร้อยจีวรเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยนึกภาพตามออกไหมพอบอกหลวงแม่บอกขึ้นรถเณรไม่ต้องวิ่งไปหากายพันธนางเพราะว่าเณรแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว นึกภาพตามนะนึกภาพตามอย่างนี้ค่ะการเตรียมตัวที่จะไปสู่อีกภพหนึ่งก็ประมาณนั้น เตรียมตัวให้พร้อมทุกๆเมื่อ เข้าใจไหมเข้าใจแต่ว่าปฏิบัติก็อีกอย่างหนึ่ง นะคะไปช่วยกันประคองจิตให้เป็นกุศล บางทีลูกบางคนหลวงแม่ก็สงสารเรื่องดีๆแท้ๆค่ะแต่ก็สามารถจะคิดให้เป็นอกุศลได้ เคยไหม เคยไหมเรื่องดีๆแท้ๆแต่คิดให้เป็นอกุศลนะอกุศลมันก็เติบโตโตพอกพูนในใจของเรา เคยไหมเคย ลองดูลองคิดดูในชีวิตของเราอะนะคะเรื่องดีๆแต่เรามองเห็นเป็นเรื่องไม่ดีมันก็มาทำลายที่ตัวเราเองอะทำลายความสุขทำลายความสงบในใจของเรานะคะเราจึง เป็นผู้ที่รู้จักมอง รู้จักมอง รู้จักมอง อันนี้หมายถึงหลวงแม่กำลังพูดถึง attitude กำลังพูดถึงท่าทีค่ะท่าทีที่เรามีต่อบุคคลรอบข้างท่าทีที่เรามีต่อสิ่งรอบตัวท่าทีที่เรามีต่อโลกใบใหญ่นะคะท่าทีที่เรามีต่อโลกใบใหญ่อาหารยกมาให้โอ้ไม่ได้เรื่องเลยพี่เอื้อทำอาหารกับใครนะใครนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ what you call it แก้วเหรอ แก้วอยู่หรือเปล่า แก้วไม่มานะไม่ได้เรื่องเลยกับข้าวไม่อร่อย นี่เป็นอกุศลหรือไม่เป็นอกุศลอันนี้คือความไม่พอใจนะคะเป็นอกุศลแล้วใช่ไหมคะในขณะเดียวกันกับอีกคนนึงอีกคนนึงก็ได้อาหารอย่างเดียวกันกับลูกอ่ะ อีกคนนึงกลับบอกว่าโมทนาสาธุพี่เขาอุตส่าห์ตื่นตั้งมาขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่ทำอาหารให้เรานะโมทนาสาธุอาหารจานเดียวกันเลยแต่อีกคนนึงได้กุศลอีกคนนึงได้ อกุศลอย่างเงี้ยลูกไปหัดทำเอาไปหัดทำเอานะคะจากสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่า ไม่ได้เรื่องไม่ดีแย่ลูกสามารถที่จะปรับใจของตัวเราเองนะคะให้เป็นใจที่เป็นกุศลได้ ออกไปข้างนอกเนี่ยน้ำไหลเยอะแยะเดินกรวดบาดเท้ากรวดแหลมแหลมบาดเท้า ลูกก็บ่นว่าโอ้ถนนก็ไม่ดีหลวงแม่ทำถนนไม่ดีลูกเณรเดินมาเนี่ยเจ็บเท้ามากๆเลยจะหาหนังผืนใหญ่แค่ไหนที่จะไปหุ้มทั้ง Songdhammakalyani เพื่อให้ลูกเณรเดินสบาย หรือว่าลูกเณรคิดขึ้นมาได้ลูกเณรก็ใส่รองเท้าที่ลูกตีนลูกเณรน่ะ นึกออกไหมใส่รองเท้าหุ้มเท้าเราน่ะแล้วลูกจะเดินไปไหนลูกเดินได้หมดเห็นไหมว่ามันอยู่ที่ท่าทีและวิธีการที่เราจะปรับแก้ที่ตัวเราเองเราจะไปปรับแก้ที่คนอื่นมันก็ทุกข์แหละ ถ้าเราปรับแก้ที่ตัวเราเอง เราก็ไปได้เราก็สู้ได้สู้ไหวไหม สู้ไหวไหมไหวนะคะเนี่ยคือท่าทีที่หลวงแม่คิดว่าสำคัญต่อการดำเนินชีวิต attitude ทีค่ะท่าทีที่จะทำให้ลูกเป็นคนที่มีความสุขขึ้นในชีวิตได้เลยฉับพลันทันทีเลยนะคะ เป็นคน negative มากๆเป็นคนที่มี มองโลกในแง่ลบมากๆนะคะ มันเยอะเนาะแก้วเนี่ยมันจะเต็มแล้วลูกสิ่งที่ลูกทำก็คือว่าเติมเต็มด้วยพลังเชิงบวกเติมเต็มด้วยพลังเชิงบวกจนกระทั่งมันท้นแล้วมันจะขับไล่พลังเชิงลบออกนะคะให้เป็นสิ่งที่ใส่เข้าไปใหม่เป็นพลังเชิงบวกพลังเชิงบวกพลังเชิงบวกมันจะปรับ บุคลิก ปรับนิสัยใจคอของเราให้เป็นคนที่มีความสุขได้ หลวงแม่พบลูกหลายๆคนนะคะที่ไม่มีความสุขเนี่ยเป็นเพราะ attitude เป็นเพราะไม่มีท่าทีที่จะมีความสุขนะมันก็ทุกข์ไปเรื่อยๆแหละ เนาะการเป็นพระการเป็นเณรแต่เป็นเณรที่หงุดหงิดเป็นเณรที่ขี้บ่นเราจะไปสอนธรรมะกับใครได้ ใช่ไม่ใช่ พี่ๆมาน้องๆมานะคะพอเห็นหน้าเณรก็เดินหลบไปมุมตึกโน้นไปมุมตึกนี้เพราะว่าถ้าเจอพี่เณรคนนี้เจอหลวงพี่เณรคนนี้ประเดี๋ยวจะมีเรื่องร้อนหูหลบไปดีกว่าหลบไปก่อนถ้าเราเป็นคนที่มีบุคลิกที่คนเขาเดินหลบเดินเลี่ยงนะคะต้องพิจารณาตัวเองแล้วต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะคะการที่เรา โกนหัวบวชเนี่ยต้องทำที่ตัวเราเองเยอะ ทำที่ตัวเราเองเยอะมากค่ะเพื่อว่า คนก็อยากจะเข้าใกล้พระอานนท์เป็นคนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าชมนะคะพระเจ้าชมพระอานนท์ว่าพระอานนท์เนี่ยเป็นคนที่ใครก็ตามที่มาฟังธรรมจากพระอานนท์นะคะจะมีความจะจากไปด้วยความรู้สึกที่ว่ายังไม่พอยังไม่อิ่มนะคะแล้วก็พระอานนท์เป็นคนที่มีบุคลิกที่ ญาติโยมมาเนี่ยอยากเข้าใกล้ อยากเข้าใกล้อยากฟังธรรมจากท่านนะคะเพราะฉะนั้นเณรนึกถึงหน้าพระอานนท์นะหน้าพระอานนท์แล้วก็น้อมนำเอาคุณสมบัติของท่านนั้นนะคะให้มาบังเกิดขึ้นในตัวของเรานะคะเราก็จะเป็นพระเณรที่ ช่วยสืบพระศาสนาได้ดีนะตั้งใจทำนะคะสาธุทุกๆคนค่ะ